วันนี้เราจะมาแบ่งปันคีย์ลัดหรือ shortcut นั่นเองนะครับ ที่ส่วนใหญ่ผมมักจะใช้ในโปรแกรม DaVinci Resolve ครับผม สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาในกลุ่ม Dclubfoto DaVinci Resolve Course นะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สแบ่งปันออนไลน์ฟรี ที่จะให้ความรู้กับทุกคน ห้องนี้เป็นห้องเกี่ยวกับการแบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม DaVinci Resolve นั่นเองครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่า เริ่มต้นนะครับอันดับแรกเราก็เปิดโปรแกรมก่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับที่ผมมักจะใช้เลยก็คือสังเกตไหมครับจะเห็นจอขอบนะฮะซึ่งหน้าต่างของโปรแกรม DaVinci Resolve เนี่ยมันจะยังไม่เต็มจอนะ ผมจะชอบแบบเต็มจอนะครับ อยากจะให้สมาธิสนใจไปที่การใช้งานโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวนะครับผมก็จะไปที่นะ Keyboard Customization ครับผม ฟังก์ชันของการเปิดให้หน้าจอเต็มจอนะครับ ไปที่นี่ครับ Full Screen Window นะครับ ตรงนี้เราสามารถกำหนดค่าเองได้เลยครับ ว่าอยากจะให้มันเป็นคีย์อะไร ในที่นี้ผมจะเซตเป็นคีย์ Control Alternate F นั่นเองนะครับ Save ครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็จะเต็มจอเรียบร้อยแล้วครับ การเป็นหน้าจอเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ Control Alternate F นี่ครับ เต็มจอครับ คีย์ลัดอันต่อไปที่ผมชอบใช้ก็คือ การแยกเสียงและภาพออกจากกันครับ ยกตัวอย่างนะครับ เรามีคลิปวิดีโออยู่ตัวหนึ่ง เราลากเข้ามาได้นะครับ ปิ้ง สังเกตว่าเวลาภาพและเสียงเนี่ยมักจะไปด้วยกันนะครับ แต่ว่าผมอยากจะ unlink มันนะฮะ unlink ก็คือแยกเสียงและภาพออกจากกันนะครับ สังเกตที่ปุ่มเราก็แค่ไปที่ตรงนี้นะครับ หรือกด Ctrl Alternate L นั่นเองครับปิ้งเท่านี้เสียงและภาพก็จะแยกออกจากกันแล้วนะครับ เมื่ออยากจะให้มันกลับมาลิงก์กันใหม่ เราก็ทำการไฮไลท์ในภาพและเสียงคลิปนั้นที่เราต้องการแล้วกด Ctrl Alternate L นั่นเองครับ คีย์ลัดอันที่ 3 ก็คือ การใช้คีย์ลัดในการสลับหน้านั่นเองครับ ก็คือการสลับหน้าของโปรแกรมตัดต่อตรงนี้นี่เองนะครับ อย่างที่ทราบโปรแกรม DaVinci Resolve มีหลายหน้าจังเลย ก็จะมีตั้งแต่หน้า Media หน้า Cut หน้า Edit นะครับทำ CG Fusion หน้า Color หน้า Fairlight นะครับ เกี่ยวกับเสียงและหน้า Export งานครับ ปกติถ้าใช้ในการตัดต่อเราจะสลับหน้าไปมาอยู่บ่อยก็คือหน้า Edit และหน้า Color นั่นเองครับ Edit ก็คือการตัดต่อ Color ก็คือการทำสีนะครับผม ก็จะมี 2 หน้านี้ที่ใช้อยู่บ่อย ผมก็มักจะใช้คีย์ลัดก็คือ Shift 4 และ Shift 6 ครับผมมี 2 อย่างลองดู ปิ้ง อันนี้ก็จะเป็น shortcut มาที่หน้า Color Shift 4 ก็จะเป็น shortcut มาที่หน้า Edit ครับ shortcut อันที่ 4 Control R Control R ใช้สำหรับการ Control Speed ของคลิปนะครับ ก็คือการทำ slow คลิปนั่นเอง อยากจะให้ slow ไปแค่ไหนนะครับ กด Control R ปุ๊บ จะมี ติ่งและลูกศรเพิ่มขึ้นมานะครับ เราสามารถนำเมาส์ ไปอยู่บริเวณขอบๆของติ่งที่โผล่ขึ้นมาและทำการ slow ได้เลยทันที นะครับ จาก 100% เป็น 62% แล้วตอนนี้นะครับ ลองกด play ดู นะครับ ก็ slow ได้นะครับ เมื่อทำการ slow เรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Ctrl R อีกครั้งหนึ่งครับ ติ่งก็จะหายไปถูกไหมครับ คีย์ลัดอันที่ 5 Shift 9 Shift 9 จะทำให้การเซตค่าต่างๆในโปรเจกต์ที่เราใช้ตัดต่อในวิดีโอตัวนี้ ปรับค่าได้นะครับทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนไทม์ไลน์ ว่าจะให้เป็น Full HD หรือ 4K หรือขนาดเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ไปที่หน้า Color Manage นะครับ เพราะฉะนั้นคีย์ลัดนี้ผมจะใช้อยู่บ่อยเหมือนกัน แต่เมื่อกดแล้ว เวลาปิด ต้องใช้เมาส์เท่านั้นครับ คีย์ลัดอันที่ 6 Ctrl บวกลบครับ Ctrl บวกลบใช้สำหรับการปรับขนาดของไทม์ไลน์ที่เราใช้ตัดต่อนี้นะครับ ก็สามารถดูได้ง่ายขึ้น เมื่อไหร่ที่เราอยากจะให้ไทม์ไลน์มัน ยืดให้เต็มจอนะครับ กด Shift Z ครับผม shortcut ต่อไปสำหรับการเปลี่ยนสถานะของเมาส์นั่นเองครับ A จะเป็นลูกศรแบบนี้นะครับ ส่วน B จะเปลี่ยนให้ลูกศรกลายเป็นคล้ายๆกับใบมีด เอาไว้ตัดต่อคลิประหว่างนั้นนั่นเองนะครับ และ T ก็คือการขยับคลิปครับ โดยทำให้ช่วงเวลาไม่เปลี่ยน แต่ว่า มันจะไปเปลี่ยนเนื้อหาในคลิปที่เรากำลัง select อยู่นั่นเองครับผม ต่อไปเป็นคีย์ลัดหมวดที่ 7 ก็คือคีย์ลัดเกี่ยวกับหน้าทำสีนั่นเองนะครับ เมื่อผมต้องการจะเพิ่ม node นะครับในการทำสี ส่วนใหญ่ผมจะใช้การเพิ่ม node ด้วยการไปที่อาจจะคลิกขวา แล้วไปที่ node Add Node Add Serial นะครับ แต่ในที่นี้ถ้าเกิดว่าเรามี shortcut ก็จะทำง่ายขึ้นครับ shortcut ที่ว่าก็คือ Alternate S นั่นเองนะครับ Alternate S จะทำให้เกิด Serial Node เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเพิ่มไปทางขวา ก็คือเพิ่มหลังจากคลิปที่เราได้ทำการเลือกไว้นะครับ ถ้าเป็น Shift S จะเป็นการเพิ่ม node ไปทางซ้าย หรือเพิ่ม node ก่อนหน้าคลิปที่เราเลือกไว้นั่นเองครับ เห็นไหมครับ อีกทีนะครับ แบบนี้ครับผม
Oh my goodness.
ต่อไปจะเป็นการเพิ่ม node เป็นแบบ node คู่ขนานนะครับ หรือจะเรียกว่าเป็น parallel node เราก็จะใช้ปุ่ม shortcut ก็คือ alternate P นั่นเองครับผม alternate P จะทำให้ตัวที่เราเลือกไว้เนี่ยมี node เพิ่มขึ้นมาเป็นเส้นขนานและจะมีจุดลิงก์กันตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น parallel mixer นั่นเองครับ เอาไว้สำหรับทำสีอย่างละ 50-50 หรือว่าทำเอฟเฟกต์อย่างละ 50-50 นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคีย์ลัดต่างๆ ที่เป็นการเริ่มต้นใช้งานโปรแกรม DaVinci Resolve นะครับ ถ้าใครมีคีย์ลัดอะไรที่จะมาแนะนำหรือมีอันไหนที่อยากจะใช้ หรือมีอันไหนที่ใช้อยู่บ่อยๆ เอามาแบ่งปันกันได้ครับที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ